คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนพบกับช่องหมอลำมักจ่ม Official ครับพี่น้อง
คันเว้ากะยานคนได้ จำต้องฝืนยิ้ม กับความเหงา
นี่เป็นบรรยากาศการไลฟ์สดของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผม
บัดยามคิดฮอด
พร้อมกับปฐมนิเทศศิลปินเก่าใหม่นะครับผม
คิดไว้ ในใจ อยากเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก
วันนี้บอสทีเด็ดก็มาเล่นด้วยนะครับผม
บอกกล้าเสียงยานปีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาที่กันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างเขาก็สิเอา
พี่น้องภายนอกกับเขามาเบิ่งหลายนะครับพี่น้อง
เรื่องอดีตอ้ายบอกเคยว่า
ครับพี่น้อง
ยินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว
เก่งขึ้นเยอะเลยเนาะ
จำเนื้อไม่ได้
อายมาเดินส้มสาวเล่ายิ้มใจแต่เมื่อนั้นแหละคิดฮอดบ่ใจแต่แต่ฝันแหละคิดฮอดเบาไทยยันเดยันใจไอเสือสาวเรา
ออกมาแล้วพี่น้องเป็ดน้อยออกมาแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับมาไล่น้ำใจเนาะค่ะ ลมบอยบอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำพองฮอดคงไหลลงยาวยาวอยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักเศร้าเล่าเราไปยังสาวไทย หากอายบ่มีใจสองเขามีเงินดอกของสาวเล่าบ่าวไทยลำพงหรือสิมาควงใจการแสดงและเวียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสกัดใจสองเขาบ่มีความหมายสกัดใจสอง เฮา
เอาเอาเอาพี่น้อง บอสทีเด็ดก็มาญาติสุภาพก็มานะครับ เสียแดงๆมาพุ่นเด้อพี่น้อง ขึ้นมานี่เสื้อแดงๆนะ
ทุกท่านนะครับทางเพจเพชรลำเพลินในขณะนี้นะครับ
เธอกระทายจักประมาณ
ครับผม
สามนาทีหรือสี่นาทีก็ได้
ตอนนี้พี่น้องนะครับอยู่ในกลุ่มเท่าไรนอนะครับก็ถือว่าตั้งแต่วินาทีแรก
แล้วจะได้
อ่าทราบว่า สองสามพัน
นะครับ
ครับพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องอ่าฟังไทยฟังลาวนะครับอ่าเขามาชมเขามาเชียร์อ่าบ่สิเป็นแฟนคลับอ่าน้องคำลาแฟนคลับเพชรลำเพลินแฟนคลับ คุณแม่พรนะครับหลายๆส่วนหลายๆอ่าสถานที่หลายๆหม่องกะมาชมกันนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่มื้อเช้านี่เฮาเฮ็ดหยัง
กิจกรรมโอ้ตั้งแต่มือเช้าครับตั้งแต่หกโมงเช้าอาจารย์ซ้อบอลบอนอน
จังไดจังจังไดจังว่านี่ตื่นแต่เช้าๆเด้ออาจารย์ซ้อนะ
เอาเวลาเด้
ผมก็เลยตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าได้นอนสามชั่วโมงกว่าก็บ่เป็นหยังครับ
ครับ อืม
อ่าพอผู้ใหญ่เพิ่นสู้มาหลายก็ผมอยู่ดอกอ่าเพิ่นเพิ่นเมื่อยมาหลายก็ผมอยู่ดอก
ครับ ก็ถือว่างานงานงาน
อ่าผม ผมนอนแค่นี้ผมก็อิ่มแล้วนะครับผมดีใจแล้ว
อืม รายงานตัวกับพี่น้องนะครับทางกลุ่มเฮา
ครับ ครับ
มาแล้วอ่ะขยับเข้ามาอย่างน้อยอซอ
ครับ
ยับมาพี่อย่างน้อย
ครับเอาเอา
มาอีหละ
กีฬาไปอยู่กลางมื้อนี้ทั้ง ทั้งตี ทั้งตำหนิทั้งหยังแต่ว่าบ่เครียด
ชินแล้ว
บ่เครียดพุ่นนะไอ้ลาว่าบ่เครียดก็คือว่าเฮาก็ตีกันเพื่อก่อเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางคนก็เสียงดีบางคนก็เสียงบ่ดีบางคนก็ฟ้อนดีบางคนก็ฟ้อนบ่ดีแต่ว่าเฮาเพื่อสิให้ มันออกมาดีที่สุดก็ติเพื่อก่อกัน
แมนครับ
อ่าทั้งทั้งผู้ก่อก็บ่แม่นว่าเก่งเด้แต่ว่า ให้แฟนเพลงอยากให้ ฟังอยากให้เบิ่งอ่าสิ่งที่เก่งนะครับเนาะ
เอา
อ่าอีหลาแนะนำตัว
เอา เอามาคนเดียวกันบอกบ่เอามาพร้อมกันเทียเดียวสองเลยจบเลย
เอาเอามาสองเลยก็ได้
เอามาตัวแทน
บักละบักลามา
นะ
ลาละ
ไหนล่ะทางไหนแน่
น้องละ
เอามาสามตีมาสั่นมา
เอาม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 าเอามาสามเลยครับ
เออ เข้ามา ตัวแทน
เอา
ให้จบเทียเดียวนะครับ ถือว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงคันพักเบรกเด้อพี่น้องโชว์เหลืออีกหลายโชว์นะครับ
จบทีเดียวไปเลย
ที่ให้พี่น้องได้เบิ้งอย่าลืมว่ามือนี้โชว์ลำเพิ่น
ครับครับผม ครับ
ม้วนๆให้พี่น้องได้เบิ้งในช่วงอ่ะขยับเข้ามาจังหน่อย อันนี้บอกให้ฟัง เอาสำหรับมือนี้ แม่ก็บ่ต้องเอาหรอกเนาะ
เอาข่อยบ่ได้ว่าข่อยจะมาลองเดี๋ยวตบมือข่อยกับปิ้นขี้เหรอไหม
เออ เออก็คงสิเบิดไล่นาบ่เนี่ยอาจจะ featuring กันกับน้องสาวนะครับ น้องนีน่า
น่า
หรือจะเป็นน้องสาวของน้องเชอรี่ หรือจะเป็นอ่า
ครับ
น้องคำล่าแบงสิโอ้ได้เบิดเด้ลูกสาวข่อยหลายเด้
หรือ
ครับครับ
เออ
หรืออาจจะเป็นน้องป่วงก็
โอ้ย
ชอบเป็นแม่
คำกำลังดัง เอ้าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับเหลือโชว์อีกโชว์หลายโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งในช่วงมื้อนี้ก็
โอ้ ครับผม ครับ ครับ
สำหรับกสิฝากสำหรับลูกสาวนะครับ ใน ฤดูกาลนี้นะครับ มาอยู่น้ำพอเพราะว่างานมันหลายขึ้นต้องเอามาเฮ็ดงานซอยกันเนาะพี่น้องทำความเข้าใจเด้อนะครับ
ครับ ครับผม
นี่น้องรถเมย์กนกอ่อนนามวงศาเพชรลำเพลินครั
ยินดีต้อนรับค่ะ
บ
มาลามา
อารมณ์ศูนย์ลำเพลิน เพชรลำเพลินเชิญมาฟ้อนครับ